เรามาดูเรื่องนี้กันดีกว่า อันนี้คืออะไรเอ่ย หนุ่มเกาหลีฮิตศัลยกรรมน้องชายคล้ายดอกทานตะวัน มันคือการผ่าเบนซ์เหรอ ผ่าเบนซ์มันคล้ายดอกทานตะวันเหรอ เพื่อเพิ่มความมั่นใจและความสุขทางเพศ หำทานตะวันมันช่วยเพิ่มความสุขทางเพศได้จริงเหรอน้อง อันนี้ผมขอถามประสบการณ์ ผ่าตะวันกับผ่าเบนซ์อันเดียวกันไหม The Korea Herald สื่อเกาหลีใต้รายงานว่าเทรนด์การศัลยกรรมอวัยวะเพศชายกำลังเป็นที่นิยมในหมู่หนุ่มๆชาวเกาหลีใต้ เพื่อเพิ่มขนาดและรูปลักษณ์ที่แปลกใหม่ ซึ่งผู้ชายหลายคนยอมรับว่าช่วยเพิ่มความมั่นใจอย่างมาก ลิมพนักงานสาวออฟฟิศ เอ้า ผ่าน้องชายแล้วทำไมสัมภาษณ์พนักงานสาว พนักงานสาวออฟฟิศวัย สามสิบ ปีเล่าถึงความประหลาดใจ อ๋อ เพราะว่าไปพบเจอกับน้องชายของแฟนเธอที่เปลี่ยนไป หลังจากแฟนหนุ่มผ่าตัดโดยการใส่ซิลิโคนคล้ายลูกปัด หรือวงแหวนเข้าไปใต้ผิวหนังบริเวณส่วนหัว อ๋อ คือฝังลูกปัดเข้าไปก็คล้ายๆฝังมุกเหรอ ทำให้อวัยวะเพศมีรูปร่างคล้ายดอกทานตะวัน ก็คือฝังมุก การผ่าตัดนี้มีจุดประสงค์เพื่อเพิ่มความสุขทางเพศให้กับคู่รัก ซึ่งลิมเองก็ยอมรับว่ารู้สึกประหลาดใจ แต่เป็นความประหลาดใจที่ดี โอ้ แสดงว่ามันมันช่วยเพิ่มอรรถรสได้จริงๆเหรอครับเนี่ย อืม น่าสนใจนะ คิมนักศึกษาวัย ยี่สิบห้า ปีตัดสินใจทำศัลยกรรมขยายขนาดน้องชายด้วยวิธีปลูกถ่ายไขมัน หลังจากแฟนสาวเคยบอกว่าเขาเล็กกว่าแฟนเก่า โอ้โห โอ้ลักกี้ โอ้โห ขนาดผมไม่ได้เป็นคนที่ได้ยินประโยคนี้เอง ยังรู้สึกเจ็บใจแทน โอ้โห มันเจ็บจะขาดใจอยู่ตรงหน้าเธอ โห เอาจริงนะ ถ้าสมมุติแบบ ผมได้ยินคำนี้ ผมรู้สึกว่าแบบมันเออก็ทำอะไรไม่ได้นะ คนเรา ซึ่งทำให้เขารู้สึกเสียใจจนถึงขั้นซึมเศร้า
กันเองไม่ต้องเอ็นแค่กินข้าวพูดคุยไม่ไกลบ้านพี่บ่วงยี่สิบพอไหมครับถ้าได้ผมจะยอมชื่อเขียว
โอ้ยี่สิบ ยี่สิบไม่พอหรอกครับ เลทมันเป็นแสนนะน้อง การผ่าตัดนี้เป็นการดูดไขมันจากส่วนอื่นของร่างกาย
นี้เราสามารถบอกผู้หญิงว่าใหญ่กว่าคนเก่านมเล็กกว่าคนเก่ากลิ่นเหม็นกว่าได้ไหม
เอ้ย โอ้โห มันก็ได้นะ ในทางเทคนิคมันก็ได้นะ เพื่อฉีด เพื่อสร้าง เอ่อ เพื่อเพิ่มเส้นรอบวงของอวัยวะเพศ ฮา พนักงานออฟฟิศวัย สามสิบห้า ปีก็เป็นอีกคนที่เคยผ่าตัด โดยเผยว่าเพื่อนทหารส่วนใหญ่ก็ทำศัลยกรรมนี้เช่นกัน ค่าใช้จ่ายเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่น วอน ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ บาท สำหรับการผ่าตัดขั้นพื้นฐาน นายแพทย์อีฮังนำผู้เชี่ยวชาญด้านระบบทางเดินปัสสาวะระบุว่าการปลูกถ่ายไขมันได้รับความนิยมสูงถึง สี่ในห้า ของผู้ที่ต้องการผ่าตัด เนื่องจากความเสี่ยงจากการแพ้และภาวะแทรกซ้อน แม้จะมีข้อดีเหล่านี้แต่ก็มีความเสี่ยงที่อาจเกิดผลข้างเคียงร้ายแรงได้เช่นกัน เทรนด์นี้สะท้อนให้เห็นว่าผู้ชายเกาหลีจำนวนไม่น้อยมีความกังวลเกี่ยวกับขนาดอวัยวะเพศ โดยรายงานระบุว่า ชายเกาหลีถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มีความรู้สึกว่าอวัยวะเพศของตนเล็กเกินไป ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เองเหรอน้อง เฮ้ย โอ้ตัวเลขมันแปลกๆนะ ปูป้ามากกว่าโปลิง ปูป้าทานตะวัน What the fuck ไหนลองดูดิ ทานตะวันมันเป็นไง ไม่มีน้อง เสิร์ชไม่ขึ้น ถ้าเสิร์ชคำว่าอวัยวะเพศ ฝังมุกไม่ขึ้นอยู่ดี ผมไม่รู้ว่าหน้าตาเป็นไง มีความสงสัยใครรู้จริงๆ มันจะออกมาเป็นแบบนี้เหรอน้อง จะออกมาเป็นแบบนี้เหรอ น่ากินอยู่นะ โอ้โห ไม่ไหวครับ เหมือนไม้ไผ่เวลาฉีก โอ้โหมันอธิบายเห็นภาพมากเลยนะ